สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับกับเกม อาร์ วี นะครับก็นะไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็นะฝีมืออาจจะตกไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับนะอ่ะโอเคครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเอาฤกษ์เอาชัยกันนะอ่ามาเอาแชมป์เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะเออไม่รู้ว่าภาคอื่นนี่ร้อนขนาดไหนนะแต่ว่าภาคเหนือนี่รู้สึกว่าจะร้อนอันดับต้นๆเลยเนาะ ก็นะร้อนนะร้อนมากนะ ก็นะเมื่อกี้พายุเข้าไปลูกหนึ่งแต่ไม่มีฝนตกอ่าแล้วก็พายุเข้าแบบโหมกระหน่ำมากเลยเว้ยแต่ นะมาปุ๊บแล้วก็เงียบหายไปเลยมาทำไมนะอ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาเอาแชมป์กันนะจ๊ะ ขั้นแรกเราจะทำการอ่าทำการติ๊กก่อนทำการติ๊กว่าอ่าให้ช่วยดูนี่ให้หน่อย วันนี้เราจะเป็นป่าที่ดีนะเราจะไม่แบบหัวร้อนนะ เออค่อยๆก่อนค่อยๆฟาร์มค่อยๆฟาร์มนะไม่ต้องรีบไม่ต้องเอ้าเอาแล้วนี่ไปทำไมอ่ะ เอ้า ฮะเอามึงหลงเลนกันเหรอ ฮะเอา เอา the fuck อ่าอ่าโอเคโอเคแต่ไม่เป็นไรเราเรา first blood ได้ อ่าโอเคโอเคไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นป่าที่ดีต้องอย่าหัวร้อนด้วยโอ้ยมีโอเมก้าด้วยเฮ้ยโอเมก้านี่รู้สึกว่า อ่าไม่ค่อยมีใครเล่นนะกับเอเซนก้าเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะมาด้วยกันมั้งเนี่ย โอ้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 อ้าวมามาเด้มาเด้คิดว่ากลัวครับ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 โอ้ มึงจะตีป้อมกูแตกไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยเวลสี่ละมึงมาเฮ้ยเขาว่าคนส่วนใหญ่นี่กลัวแมลงสาบเวลาตอนบินสินะ เฮ้ยขอขอแย่งหน่อยนะขอแย่งหน่อยนะขอแย่งหน่อยนะ นี่มา เฮ้ยตัวข้างล่างเนี่ย โอ้เอ้ยเนี่ยเอเซนก้าเอามึงทำอะไรเนี่ยมึงตีนกเอ้า มึงตีนกทำไม มึงตีนกทำไมเออเออเออมาโอ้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  ปึ๊บตีอีกทีนึงโอ้ ต้องแบบนี้ มาแล้วจ้าคิกแนกแอร์ไลน์ มาเลย มามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันปั่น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 โอ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วมันปั่นเจ็บเลยนะมันปั่นเจ็บเลยนะ เฮ้ยไอ้สันก้าทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่าง เฮ้ยปุ๊บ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  ปุ๊บโอ้ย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  ถ้าเราถ้าเราบินไปตีในป้อมมันคงไม่ใช่ความคิดที่ดีหรอก ไม่ใช่ความคิดที่ดีแต่เราก็จะทำหรอกนะ โอเคเอ้ยเหมือนเราจะได้ป้อม เฮ้ยขอเลือด เฮ้ยโอ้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 จุกไง เอาสักครู่สักครู่แล้วอื้อหืออื้อหือมึงไปตีกันในป้อม มึงไปตีกันในป้อมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันออกมาก่อน เออเออมา โอ้โอ้ เยี่ยมไปเลย dominating แล้วก็นี่ไงทำอะไรจ้าเอ้ามึงฟาร์มทำไมเอ้ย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 กูจะตาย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 โอ้ไม่ตายนะไม่ตายไม่ตายโอ้โอ้ อ๋อ หลงละจ้าหลงละจ้าหลงละจ้า เฮ้ย ต้องแบบนี้สิวะ ปึ๊บปึ๊บมาโอ้ยโอ้โหอติทำไมจ้าอติทำไมจ้าอติทำไมจ้า นี่ดูไว้ใคร legendary เฮ้ยโอ้ไอเซนกาส่งสัญญาณให้ attack ละได้เลย มาเลย โอ้โหโอ้โหตีป้อมแม่งไม่ถึงวิ ปึ๊บ อ๋อมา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 ไอ้ฟอร์ดไบมามา ตึ๊ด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 โอ้ เฮ้ยเอาได้ดีกว่าโบเคนสเปียร์ เฮ้ยด้านล่างด้านล่างอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไร เฮ้ย อาตมาไม่รู้ไม่ชี้อ่ะมาปุ๊บโอ้โห อะไรจะง่ายได้ขนาดนี้อ่ะเฮ้ยมันง่ายเกินไปอ่ะ เออเออปึ๊บปึ๊บ โอ้โหถอยถอยก่อนจ้า เฮ้ยหรือว่าจะจบเลยเหรอ เฮ้ยจะจบเลยเหรอได้เหรอ คิดว่าได้เหรอ ปึ๊บ เออเออเอาแข็งอ่ะแข็งอ่ะแข็งก็ตายนะ โอ้เดี๋ยวนะสกอร์ใครเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหเราฆ่าไปสิบเอ็ดแล้วเนี่ย ไม่มีการกลับฐานกันก่อนเฮ้ยหรือว่าจะสู้เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหโอเมก้าที่ถ่ายยาวเลยนะ มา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 อ๋อเอาจบแล้วเหรอ เอาจบแล้วเหรอ โอ้โห โอ้มันชนะแบบง่ายดายอ่ะ โอ้โหนี่ ดูเป็นยังไง โอ้โหเท่เลยไหมล่ะ Legendary ได้อะไรเนี่ย เอ็ม วี พี โอ้โห นะอ่าเยี่ยมไปเลย เนื่องจากเมื่อกี้คลิปมันสั้นไปเนาะก็เลยเราจะทำการลงแรงกันอีกรอบหนึ่งนะโอ๊ยอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยโอ้นายต้องการลงแรงกับเราสินะได้เลยอ้าวเอา เอาจบแล้วเอาจบแล้วทีม โอเคช่างมันมา solo rank เลย มาแล้วก็แยกย้ายกันไปโอเคสูตรเดิมคือเราจะอัพ mana regen แล้วเราก็จะอัพ movement นี่ นี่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 มันมีตัวหลงอ่ะมีตัวหลงอ่ะ อืม อ่า <laughs> ไม่โดดไม่โดดเอาเข้าไป เฮ้ยด้านล่างด้านล่างเฮ้ยด้านล่างได้อยู่ด้านล่างได้อยู่ด้านล่างได้อยู่ อืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้วเออนี่นี่นี่เอาเลยลิงเอาเลยเอาเลยเอาเลย ตบมันตบมันอื้อหือทำไมลิงไม่ตบวะ โอ้โหได้ไงกันมีการไปแอบส่องป่าเขาอีก ได้เลยโอ้ตรงกลางสองตัวแล้วจะรอดไหมเนี่ย อย่าอย่านะเว้ยปึ๊บจูก่อนจูก่อนเอ้ย first blood แล้วเอ้า โอ้ลิงลิงเขาว่าเป็นตัวโหดที่แบบโหดนักโหดหนาโอ้โดน first blood ไปอย่างเร็วเลยเฮ้ยอยากสี่เร็วๆว่ะอยาก Thunderbird อะ ได้ไหมได้ไหม Thunderbird ได้ไหมเอ้ยปึ๊บอืม เอ้ยสี่ได้โปรดสี่ได้โปรดได้โปรดเฮ้ยปึ๊บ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 จีดปุ้มเออโอ้สายฟ้าโอ้สายฟ้าเพียบไอเซเนียลมาแล้วเซเนียลมาแล้วไปเลยเซเนียล สวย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 ปึ๊บ Thunderbird บุ้ม เป็นยังไง ตรงแบบนี้ เฮ้ยเนี่ยไอ้มาแกงก้านี่มันยังไงวะ เฮ้ยเอาเอา เอานี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ อืมได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยนี่แหละโอ้โอ้โอ้เพียบเลยเพียบเลย Thunderbird อ่ากูไป Thunderbird ใส่ใครวะเนี่ย อ่า double kill ไปเลย ทีม ทีม เฮ้ยปุ๊บปุ๊บอืมโอ้โหสามตัว แล้วฉันจะสู้ยังไง โอ้ยโอ้โอ้โหโอ้โหครึ่งหลอด แม่เจ้า มันมีแต่ตัวยิงไกลๆทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ตรงกลางตรงกลางมาแล้วตรงกลางมาแล้วตรงกลางมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย เออเอาตัวอะไรได้ก็เอาไปก่อนเถอะมา ได้ไหมเจาะได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยลิงลิงกำลังไปเอ้ยโทษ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  อ้าวป้อมกูแตกเลย เฮ้ยสงสัยว่าไอ้พวกนี้มันเป็นตัวล่อว่ะ น่าจะเป็นตัวล่อ อือ โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยเนี่ยมึงไถป้อมกูรัวๆละ มาเลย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  มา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  ตายเปล่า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 ตายหนึ่ง ตายหนึ่งแต่เราตายไปสองแล้วอะ โอ้โห เฮ้ยไอ้ลิงไปเลย อืมอ๋อได้ได้ได้อีกตัวนึงได้อีกตัวนึงสวยสวยสวยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนาฬิกาเลยครับณจุดจุดนี้ มาเลย เอ้ยอย่าอย่าทำอะไรป้อมกูมากกว่านี้เลยกูขอร้อง เนี่ยเรายังไม่ได้ป้อมมันเลยเนี่ยเราเราเราแค่สะกิดป้อมมันเองเนี่ย ตายเกลี้ยง โอ้โห หลังจากที่เราเสียเปรียบกันมาตั้งนาน เออ ต้องแบบนี้ มา ต้องแบบนี้สิวะ เฮ้ยเนี่ย ต้องไถป้อมได้รัวๆแล้วเว้ย เออ เนี่ย carry สองแล้วเนี่ย ต้องป้อมกลางอีกสักป้อมหนึ่งนะ ต้องได้นะเว้ย เออ เนี่ย ถ้าหากว่าเราร่วมแรงร่วมใจกันมันก็ได้ มันจะเอา Dark Slayer เลยอย่างนั้นเหรอ โหเราโหดขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เราโหด เราโหดมาก เราโหดมาก มาตอนนี้แหละ เราจะเอาคืนบ้างละ โอ้ นี่ไง เฮ้ย นี่ไง โอ้ ลิง ลิงไปแล้ว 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 Thunderbird บึ้ม ได้ปะวะ น่าจะได้แหละ อ่า นี่ไงได้ โอ้ เฮ้ย เก็บ เก็บได้ เก็บได้ สวย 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 โอ้โห มาเลย เฮ้ย creep เออ creep กำลังเดินต้มเตี้ยมมาเลย โอ้ เอาตัวแทงมา ได้เลย โอ้โอ้ อื้อหือ ขอเวลสิบห้าเลยดิ มา เออ โอ้ย เจ็บ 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 โอ้โห โอ้โห ครึ่งหลอด โอ้ my god เฮ้ย ไวโอ ไวโอ เจอกับไวโอว่ะ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ ตีที่เราจะตาย <laughs> ยิงปืนนัดเดียวนี่แบบ อื้อหือ แทบได้ไปสวรรค์เลยอ่ะ เออ เอามากรเอามากรเลย มา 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 ช่วยกัน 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 เฮ้ย มันต้องชนะสิว่าเกมนี้เนี่ย เออ อื้อหือ เนี่ย เนี่ย รวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย มาเลยเนี่ย มาเลย โอ้โห โอ้โห คีป คีปนี่เคลียร์ได้แป๊บเดียว เอ้ย เอาป้อมเลย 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 ต้องได้ด้วย ต้องได้ด้วย เฮ้ย ยังไงวะ ไอ้นาตายาดิ ไอ้นาตายา ยังไงวะ เออ ยังไงวะ เอ้ย เอาป้อมเลย เอาป้อมเลย เอาป้อม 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 ตี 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 <laughs> เออ ต้องแบบนี้ โอ้ เฮ้ย เนี่ย อื้อหือ ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันนะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ได้เว้ย อือหือ ให้เดานะ อ่า ไวโอได้ เอ็ม วี พี เว้ย นี่ไง โอ้โห ยิงแสลงขนาดนั้น ยิงทีนี่เลือดหายไปประมาณ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นี่ไง โอ้โห ทุกคนได้แต่เราไม่ได้อะไรเลย แต่เราก็กดเยี่ยม เยี่ยมเลย อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เยี่ย